เรื่องของอุปกิเลสนะครับ
อุปกิเลส16เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่โลภพยาบาทโกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่บุญคุณท่านตีเสมอริษยา ตนี ปัญญาอวด กระด้างแข็งดีถือตัวดูหมิ่นมัวเมา ประมาท ตู้มีอะไรมั่งในนั้นนะ
น่าจะมีทุกตัวเลยนะครับ
มีทุกตัวทุกก็แกะออกไปทีละทีละทุกตัว ทุกก็ลืมมันแกะไม่ออกหรอก ลืมมันซะ
ลืม
ใช่ มันต้องลืมมัน เหมือนผัวเมียเรา ถ้าด่ากันดิไม่ลืม ด่ากันมันก็มาเลยละ10 นาทีหมด ตั้งแต่เจอกันนะใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ด่ากันล่ะลืม
ลืม
ประมาณนั้นนะถ้าลืมได้ก็โอเค